สวัสดีครับนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นอีกปีหนึ่งของความสำเร็จนะครับท่ามกลางเรื่องของวิกฤตนะครับโรคระบาดโควิดนะครับ ทีคิวเอ็ม เองเนี่ยเราทำผลประกอบการได้ดีนะครับ ในด้านของเบี้ยประกันเนี่ยเราก็ทำได้ตามเป้าหมายคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับเป็นรายได้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับเติบโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวที่เราทำได้ ยอดเยี่ยมนะครับคือเรื่องของผลกำไรนะครับ สามพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับเติบโตถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเนื่องผลมาจากเรื่องของการลงทุนในเทคโนโลยีที่มาช่วยทำให้ประหยัดต้นทุนนะครับต้นทุนของเราเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของ admin cost นะครับเราเติบโตน้อยมากนะครับในขณะที่ยอดขายเราเป็นไปตามเป้าครับแล้วก็ในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นปีที่ท้าทายอีกปีหนึ่งนะครับอานิสงส์จากโควิดเนี่ยทำให้ ทีคิวเอ็ม เนี่ยเรามีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกกว่าล้านรายปัจจุบันเนี่ยเรามีฐานลูกค้าถึงสามล้านรายนะครับในปีนี้เป็นปีที่เราอีกก้าวหนึ่งที่เราขยับเข้าไปใกล้สู่ความเป็น Digital Insurance Broker นะครับเราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ launch ออกมานะครับ ตั้งแต่เดือนหน้าลงไปจะเห็นอีกมากมายนะครับเรื่องของการเข้าไปสู่เรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับตัว ที เจ เอ็น ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของ ทีคิวเอ็ม ที่จะขยายฐานไปยังนายหน้าแล้วก็เอเจนต์ทั่วประเทศนะครับการทำดีลสำคัญสำคัญนะครับซึ่งปีนี้นะครับการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ก็ดีหรือ Joint Venture ก็ดีนะครับก็น่าจะมีให้เห็นอีก สองถึงสาม ดีลด้วยกันรวมถึงสิ่งที่อั้นไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับการก้าว step เข้าไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ซี แอล เอ็ม วี โดยเริ่มต้นจากเขมรก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้บุคลากรผู้บริหารแล้วที่จะเข้าไปดำเนินการ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น ผลทำให้เรามีความมั่นใจในการที่ตั้งเป้าตัวเลขเติบโตในปีนี้นะครับด้วยตัวของ ทีคิวเอ็ม เองนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับหรือเท่ากับโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับส่วนถ้าเกิดผลของการดีลที่คาดว่าจะสำเร็จลงแล้วนะฮะจากการทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับก็จะทำให้ตัวเลขเราเนี่ยกระโดดมากกว่านี้ครับ
ค่ะก็ ในปี หกสี่ นี้นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตัวเราเอง หมื่นเจ็ดพัน ล้านแล้วเนี่ยเรามีเป้าหมายของ เอ็ม แอนด์ เอ ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นปีของ เอ็ม แอนด์ เอ ของ ทีคิวเอ็ม เลยนะคะตอนนี้มีดีลที่อยู่ใน on process อยู่ สาม เจ้านะคะเจ้าหนึ่งเองหนึ่งที่เราเองเริ่มเข้าไปลงทุนในเขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งซึ่งติดในหมายเหตุประกอบงบไปแล้วนั่นคือ ทีคิวอาร์ Insurance Broker นะคะ ซึ่งจะสอบทั้ง สาม บริษัทที่จะทำไปในการทำ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยก็จะผลักดันและก็ส่งเสริมให้ธุรกิจของ ทีคิวเอ็ม นะคะขึ้นสู่เป้าหมาย ปีนี้เราตั้งไว้อยู่ที่ทั้งเราทำเองนะคะ direct รวมถึงงานที่เราทำ กับ partner นะคะ ที เจ เอ็น นะคะหรือในลาวเขมรและ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยอยู่ประมาณหมื่นล้านนะคะก็คิดว่าปีนี้เป็นปีแห่งการโต หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะในในสภาพ เศรษฐกิจในนี้นะคะก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านนะคะก็คงจะเป็นเป้าหมายแห่งการเป็นปีแห่งการเป้าหมายของการทำตัวเลขของ ที คิว เอ็ม ในปีนี้ค่ะ
ครับอย่างที่เรียนนะครับว่า วิธีการทำ corporate เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสินค้าสำเร็จรูป มันจำเป็นที่จะต้องเข้าไปพูดคุยกับลูกค้าแต่ละรายนะครับแล้วก็เป็นการไป design risk ขึ้นมานะครับดีไซน์ตัว Product เพื่อให้ไปตอบสนองหรือไป protect กับตัวภัยของลูกค้าแต่ละรายนะครับฉะนั้นเองเราไม่สามารถพูดว่าจะเป็นสินค้าตัวไหน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความซับซ้อนในเรื่องของการทำธุรกิจมันมีมากขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ใน Product ตัวใหม่ๆที่ทุกคนกำลังพูดถึงในตลาดก็คือเรื่องของ Cyber Security หรือ Cyber Crime นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ในตลาดพยายามที่จะ penetrate มันเข้ามาให้ได้ พยายามที่จะผลักดันให้การรับรู้ของ ผู้บริโภคคือผู้ประกันภัยเนี่ยให้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็เมื่อจะเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นมูลค่าที่มหาศาลมากนะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องพยายามสร้างการรับรู้ให้กับทางลูกค้าองค์กรของเราด้วย
ก็จริงๆฝั่งที่ผมมองไว้นะครับก็คือการปิด gap ของ generation เนี่ยแหละครับ ก็คือการมองว่าทำยังไงให้คนกลุ่มรุ่นใหม่ๆนะครับเข้ามานะครับใช้ การเรียกว่าใช้ ใช้บริการทั้งการซื้อและการบริการได้ครับเพราะว่าผมว่าหัวใจของการประกันคือ การบริการนะครับการทำยังไงให้เขาเนี่ยเข้าถึง สมมุติว่ามีเคลมมีปัญหาอะไรครับติดต่อเราได้ง่ายที่สุดดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะ ผมว่าประกันมันไม่ใช่การซื้อครั้งเดียวแล้วจบผมว่าเป็นการซื้อถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็จะกลับมาซื้อเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะโฟกัสในปีนี้ก็คือเรื่อง experience ของการใช้นะครับรวมไปถึงว่า ทำยังไงให้ target group กลุ่มที่กำลังจะโตขึ้นมาครับอยู่ในวัยที่กำลังจะซื้อประกันเนี่ยเข้ามาเริ่มใช้นะครับแล้วก็ให้เขาอยู่กับเราไปได้เรื่อยๆ ครับนั่นก็คือหลักๆนะครับในปีนี้ที่ผมดูไว้ครับ